มาถ่ายคลิปดีกว่ารถใครรถเราเหรอ
ไม่ใช่ครับเนี่ย ลูกค้าเปล่า
ถอยเข้ามาแบบนี้เลยวะใครวะ
คุณครับ
อ้าวพี่มุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับซอใหญ่นี่ หมายความว่าไงเนี่ยขายเหรอ
ขายเลยพร้อมขายเลยเนี่ย
เอาจริง
จริง
ผมกำลังจะถ่ายคลิปเลยงั้นเดี๋ยวผมติดไมค์หน่อยติดไมค์หน่อย
พร้อมขายเลย อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับผม
เอาขายทำไมอะพี่
ก็พอดีมีแผนจะออกป้ายแดง
นี่คันที่สองอะนะคันแรกจำได้ไหม8ตอง9 เชฟอะ
เพราะว่า
สวัสดีครับพี่มุ้ยนี่นะครับลูกค้าเราติดต่อมาทางเพจนะครับจะขายรถเชฟ
เชฟขาวๆนะครับนี่คันที่สองแล้ว
เพราะว่า เพราะว่าร้านนี้เขาให้ราคาดีผมก็เลยเอามาจอดขาย
เอาจริง
จริงจริง
แล้วจะซื้ออะไรอ่ะ
ก็MU-X
ขายวันนี้เลยเหรอ
ตัวใหม่ใช่
อ๋อนี่มีไฟแตกหน่อยนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรสีเดิมทั้งคันใช่ไหมสี
ไม่มีอะไรมีไฟอันนี้ไม่ได้ชนนะอันนี้ก้อนหินตาสิบล้อ
แต่รถนี่สีเดิมทั้งคันไหม
สีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีเลย
ไม่เคยทำ คันนี้มีราคาในใจเท่าไหร่พี่
ผมตั้งไว้3
ปีอะไรอะครับ
ปี 1919ไม่เคย
อันนี้เคยชนไหม เอาแบบใจๆเลยนะ
ถ้าชนนะผม
นี่อุตส่าห์มาหาน้องถึงนี่นะมาจากนครปฐมเลยนะเนี่ย
อ่ะ ถ้ามีชนแม้แต่นิดเดียวผมคืนตังค์ให้บอยครึ่งหนึ่ง
เท่ากับ300,000ก็เหลือแสน
เออ
เอางั้นเลยนะอย่างนั้นขอดูหน่อยนะพี่นะโอเคเดี๋ยวพี่เปิดฝาโปรงให้ดูหน่อยกุญแจครบไหม
ใช่ใช่ ดูเลย ครบ
คันนี้มือเดียวป้ายแดง
ป้ายแดงครับ
ไม่เคยชน
ไม่เคยชน
ถ้าชนเหลือแสน เอาไม่ชนเว้ยน็อตฝากระโปรงสวยแก้มซ้ายขวาไม่ขยับ เบ้าโช้คเดิมๆเลยนะครับเครื่องใหม่มากคันนี้ดูแลศูนย์ตลอดไหมพี่มุ้ย
เข้าศูนย์ทุกรอบ
เดี๋ยวดูฝาท้ายหน่อยโหภายในโคตรใหม่เลยอะแอล หอมมากน็อตฝาท้ายดูดิ ไม่มีแกะเลยนะครับเม็ดอะไร
ล่าสุดเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผ้าเบรก น้ำยาหม้อน้ำ
เปลี่ยนหมดเลยเหรอ
เต็มหมดเลย
ตัวนี้คนหาเยอะนะ7ที่นั่ง3แถวเพราะตัวนี้มี 2รุ่นข้างหลังมันนั่งได้จริงไหม
ใช่ ตั้งได้จริง
สรุปอยากได้เท่าไหร่แต่ไม่ชนไม่ชนจริงผมเสร็จแล้ว
เอา คำเดียวของพี่บอยเลย
แต่ในใจพี่เท่าไหร่เท่าไหร่ เอางี้ ผมขอหน่อยแล้วกัน
อ่ะ
ขอหน่อยนะต่อใหญ่
อ่ะ เอาคำเดียวเลยพี่บอยคำเดียวเลย
3อ่ะจบให้
โอเค
เฮ้ย
มอบกุญแจเลยได้ไหมคะ
มองกุญแจเหรอเอ้ย
มอบกุญแจเลยค่ะสองดอกเลยค่ะพี่บอย
เดี๋ยว
ลองดอก
เฮ้ยมันไวจังขนาดนี้เนี่ยแล้วใครมารับอ่ะ
ได้ อ๋อเดี๋ยวมีสาวๆมานี่ไงนี่มาแล้วมา
มีพลขับด้วย
ใช่
ต้องขอบคุณพี่นะนึกถึงน้องนะยังแวะมาหากันเนาะ
แน่นอน
เดี๋ยวไว้ไปเที่ยวหาที่นครปฐมบ้าง
เขาให้ราคาดีจะไปที่ไหนได้ อะไรนะเนี่ยร้านอะไรนะ
เหมือนกับแบบไม่ได้สนใจราคาเหมือนเป็นคนแบบว่าไม่ได้สนใจราคาอยากจะมาให้พวกพ้องมากกว่าอะไรเงี้ยอุ้ยสาวสวยใครพี่
รถบ้านมาร์เก็ตเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหม อันนี้น้องแจวกับน้องจอย
แสดงว่าพี่เขาไปออกรถที่เราเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วเรามีบริการมารับลูกค้าอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ลูกค้าเรามาขาย ขายแล้วเหรอคะ
ขายแล้วดูจอดเข้าไปขนาดนี้แล้ว
จบแล้วเหรอ
ตอนแรกพี่ก็งงเหมือนกันอยู่ดีรถใครไม่รู้ถอยมา
หนูตามมาติดๆเลย จบแล้ว
ไม่ทัน แล้วจบเลยจบแล้วไว
โอ้ตายแล้วใจไวมาก
มากเดี๋ยวเราถึงคิวเราล็อกคอเขาไปโชว์รูมแล้วคราวนี้
ได้ อันนี้จองกับหนูไว้แล้วค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อีซูสามพันอึ้งวันไต่
ผ่านใช่ไหม มีช่องไหมช่องไหม
มี อ่ะช่องอันนี้เซลช่องหนูอีซูซูอึ้งวันไต่สามพันเซลจอยค่ะ
ช่องนี้ก่อนช่องนี้
อันนี้อีซูสามพันเซลแจ๋วค่ะ
คุ้นๆไหมอยากให้น้องเต้นให้
สิเธอน่ารักคิ้วขมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่ จะพาไปเต้นโยกยา
อ่ะพอสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจอีซูป้ายแดงนะคะ ฝากช่องอีซูเซลจอยอีซูอึ้งวันไต่สามพานค่ะ แล้วก็เซลแจวอีซูอึ้งวันไต่สามพานนะคะ
ใครที่กำลังมองหารถอีซูนะในโซนนี้เนาะในโซนนี้นะ ตรงนครปฐมสุพรรณได้หมดนะจริงๆมันก็ออนไลน์หมดแล้วเนาะ
ได้ ทั่วประเทศ
เราส่งฟรีอยู่แล้วใช่ไหมนะครับส่วนรถที่ไหนผมไม่ทราบนะแต่มาที่นี่จุกแน่นอน
เธอน่ะช่างเซ็กซี่ เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดี อยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่ จะพาไปเต้นโยกย้าย